นะครับมาก่อนอื่นเลยต้องขอกราบสวัสดีด้วยละกันนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับของเกมนี้เลยนะครับค็อกเทลนี้มามีคนขอมาอยากเห็นนะครับให้เฮียเสือนะครับมาเล่นเกมนะสาวบาเบียหน่อยหรือว่าค่ำคืน ค็อกเทลนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเฮียจัดได้เลยนะครับกับทุน50 บาทนะสำหรับคนทุนน้อยนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวเฮียเปิดเทอร์โบก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทุน50 บาทนี้นะสำหรับคนทุนน้อยนะครับจะเล่นได้หรือเปล่าจะทำกำไรได้ไหมนะครับเดี๋ยวเฮียจัดให้เลยนะสำหรับเกมที่ขอมานะครับเฮียไม่เคยขัดอยู่แล้วจัดให้กันตลอดสวยงามดอกนี้ bet 1 บาทเราทำกำไรได้ นะ bet 1 บาทนี้เราทำกำไรได้นะครับสวยงามตามท้องเรื่องไปเลยนะครับมาใครชอบหรือว่านะอยากเห็นแนวทางเกมอะไรแตกบ้างนะครับกดติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับมาแล้วคอมเมนต์กันมาขอได้เลยนะคอมเมนต์ขอเกมกันมาได้เลยอยากให้เฮียเสือเล่นเกมอะไรนะครับสำหรับคนน้อยนะ bet ละ1 บาทเฮียเล่นให้ได้ทุกเกมนะครับ ไม่เคยขัดอยู่แล้วจัดให้กันตลอดนะครับได้เล่นได้ถอนครับนะเวลานี้ นะค่ำคืนค็อกเทลนะหรือว่าสาวบาเบียนั่นเองนะครับมาดิไหลจ่ายไหลแจกไหลแตกแบบนี้มาครับนะรอบแรกซัดกันต่อนะ86 บาท 40 สตางค์นะครับมาสวยงามตามท้องเรื่องครับนะอยากมีเงินกินอยากมีเงินใช้สำหรับคุณน้อยก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ให้เฮียด้วยนะ เฮียจะได้มีกำลังใจนะครับนะมาทำคลิปให้ต่อนะครับ แล้วลงให้ตลอดนะครับสำหรับคนที่ขอกันเข้ามาสวยงามใน bet 1 บาท803 บาทแบบนี้ นะทุน50 บาทนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่โกหกจกตากันอย่างแน่นอนนะครับเกมนี้เราเล่นได้ทำกำไรได้จริงนะครับไหลนอกสวยๆนะครับจ่ายแจกแบบนี้พี่นา มองไว้ให้เป็นทางนะครับใครจะเล่นใครจะทำกำไรมาเล่นมาตามที่เดียวกันได้นะเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับไหลสวยๆนะสำหรับเกมนี้ที่เฮียเล่นอยู่นี้นะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำครับนะรองรับทุกธนาคารนะระบบฝากถอนเป็นระบบฝากถอนออโต้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับแล้วสำหรับคนไหนที่สมัครไม่เป็นเลยหรือว่าสมัครไม่ได้เลยนะครับก็ให้แอดมินนะครับสมัครให้เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้บอกแอดมินสมัครให้ได้เลยนะครับสมัครไม่ยุ่งยากนะครับนะสำหรับคนที่สมัครให้เป็นก็ให้แอดมินสมัครให้ได้เลยนะครับมาสวยครับนะดอกนี้มานะซัดกันต่อนะครับเดี๋ยวซัดกันต่อนะครับเอาไปนะอีก10หมุนมานะ scatter ไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับไหลนอกจ่ายแบบนี้ครับนะบอกไว้ก่อนเลยครับได้คุ้มกว่า scatter อีกนะโอ้โหมาดิสวยงามดอกนี้ นะสวยงามดีครับดอกนี้127 บาทนะบอกไว้แล้วครับนะมีเงินกินมีเงินใช้ทุน50 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเฮียถอนก่อน นะครับคนฉลาดต้องได้แล้วต้องถอน เล่นได้แล้วเราต้องถอนนะครับฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับเฮียจะได้มีกำลังใจนะครับมาทำคลิปให้ต่อนะครับ